สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาหุ้นตัวหนึ่งในตลาดหุ้นมาเป็นกรณีศึกษานะครับ เนื่องจากว่ามีพฤติกรรมที่นักลงทุนหลายๆคนเรียกว่า ราคาที่ขึ้นนะครับขึ้นเหมือนขึ้นบันไดนะครับค่อยๆขึ้น แต่ว่าตอนราคาลงนะครับเหมือนลงลิฟต์นะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับก็เป็นหุ้น CTW นะครับ CTW ก็เป็นหุ้นของบริษัทจรุงไทย Wire and Cable นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ ผลิตและจำหน่ายสายเคเบิลนะครับ ให้กับภาครัฐและเอกชนครับ สำหรับการเคลื่อนไหวของหุ้นตัวนี้นะครับถ้าดูจากกราฟตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตอนเช้าเนี่ยนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกนะครับเป็นสีเขียว แล้วก็ราคามาแตะอยู่ที่10 บาทนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ตลาดปิดช่วงเช้าไปนะครับแล้วก็มาเปิดช่วงบ่ายอีกทีนะครับปรากฏว่า ราคาดิ่งเหวเลยนะครับลงแบบ ลงลิฟต์เลยนะครับ จากราคาที่10 บาทนะครับก็ลงทิ้งดิ่งทีเดียวเลยนะครับลงมาแถวๆที่8 บาทนะครับ ซึ่งหากอุปมาอุปไมยแล้วก็เหมือนกับที่นักลงทุนหลายๆท่านพูดนะครับก็คือเวลาขึ้นเหมือนกับการขึ้นบันไดนะครับราคาค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับ พอลงนะครับเหมือนกับลงลิฟต์นะครับทิ้งดิ่งเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นข้อมูลของเทรดโค้ดนะครับซึ่งหากดูข้อมูลตามนี้นะครับก็จะเห็นว่าโบรกเกอร์แนะนำไว้ว่าหุ้นตัวนี้นะครับมีแนวต้านอยู่ที่ 10.1 นะครับซึ่งเป็นแนวต้านแรกนะครับ ส่วนแนวต้านที่2ก็คือ 10.6 นะครับส่วนแนวรับนะครับก็ 8.6 บาทนะครับแล้วก็แนวรับถัดไปก็ 5.6 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า ราคาจะค่อยๆไล่ขึ้นมานะครับขึ้นมาขึ้นมานะครับพอหลังจากนั้นนะครับช่วงเช้ามาแตะที่10 บาทนะครับ พอแตะที่10 บาทนะครับแตะแนวต้านปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับตอนบ่ายก็มีการทิ้งดิ่งเลยนะครับทิ้งลงมา20ทิ้งลงมาเกือบ 20% นะครับมาแตะที่แนวรับเลยนะครับ เรียกว่าพฤติกรรมการลงนี่แบบไม่แคร์สื่อเลยนะครับ ลงแบบเปี้ยงเดียวนะครับจากแนวต้านลงมาที่แนวรับเลยนะครับซึ่งเป็นการเล่นที่ค่อนข้างจะ ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าค่อนข้างโหดนะครับ ก็คือ ขึ้นไปแตะแนวต้านนะครับ แล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาเลยนะครับ เรียกว่าทำเอานักลงทุน ตั้งตัวไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเผลอไปรับไว้ในตอนเช้านี่นะครับ ตอนบ่ายนี่ก็ต้องบอกว่ามือบวมนะครับ ขาดทุน ทีเดียวเกือบ 20% ตรงนี้นะครับก็เป็นชาร์ตรายวันนะครับ ก็เห็นว่าตอนเช้านะครับยังเขียวอยู่ดีๆนะครับ ยังเคลื่อนไหวอยู่แถวๆ10 บาทนะครับ พอหลังจากตลาดปิดไป 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เปิดตลาดอีกทีตอนบ่ายนะครับ ก็จะเห็นว่า ทิ้งดิ่งลงมาทีเดียวเลยนะครับ เกือบ 20% นะครับ ก็คือมาเปิดที่ 8.1 นะครับ จากตอนเช้าปิดที่แถวๆ10 บาทนะครับ เคลื่อนไหวแถวๆ10 บาท แต่พอตอนบ่ายหลังจาก 2 ชั่วโมงนะครับ ราคาเปิดทิ้งดิ่งลงมาเหลือ 8.10 บาทนะครับ ซึ่งช่วงระยะเวลาแค่ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเห็นว่าเงินหายไปเกือบ 20% นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ็บตัวนะครับสำหรับนักลงทุนที่เผลอไปรับไว้ตอนเช้านะครับสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับหุ้นตัวนี้นะครับ ก็เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 14 พฤษภานะครับ ซึ่งผมเองก็ จับตามองตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ เผลอไปเข้าแถว 8 บาท 5 สตางค์เหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็ต้องออกขาดทุนนิดหน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เป็นกรณีศึกษานะครับ ซึ่งเอามาแบ่งปันให้ดูกันนะครับว่าพฤติกรรมของหุ้นที่ขึ้นแบบขั้นบันไดนะครับ แล้วก็ลงแบบลงลิฟต์นะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ